ครับ พ่อใหญ่ซีก้มต้มก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเด้อ มื้อนี้ครับ ไว้แต่กินมื้ออื่นนะครับเนาะ ของพนักงานเฮานี่ครับเนาะ น้ำเดือดตุ๊บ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  ก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อพี่น้องนะครับเด้อ ไก่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อ มื้ออื่นเด้อ ตุนไว้นะครับเนาะ นี่ใส่ไก่ลงไปเลยพี่น้อง ขาไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ รับรองว่าแซ่บเวอร์เลยพี่น้อง มื้ออื่น นี่ครับ ขาไก่เยอะๆ <laughs> นี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมาเด้อครับเด้อ มากินนำพ่อใหญ่ซีเด้อ ตุนไว้ก่อน ครับ มื้อนี้เช้านี่กินก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อพี่น้องเด้อ พี่ครับ หม้อเบ้อเร่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ลวกเส้น ลวกถั่วงอก ลวกผักใส่เรียบร้อยครับ ของพนักงานนะครับเด้อ นี่ครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ใส่กุ้งนำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ เป็นตากินบ่พี่น้อง มาเด้อครับเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าที่ร้านอาหารนะครับเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง รับรองว่าแซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ลองครับนะครับ
กินอะไร
สวัสดีพี่น้องเป็นทางการ มาเลยครับเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ อาหารพนักงานกับเด็กเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ ใส่กะปิเด้อพี่น้องเบ้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บเด้อครับ กินกับกะปิอะ นี่ครับกะปิ พ่อใหญ่ซีจะตุ้ยกับกะปินะพี่น้องเนาะ <laughs> ตุ้ยกับกะปิ กินกับ รสชาตินัวพี่น้อง ครับ พริกจิ้มกับกะปิ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ แซ่บ
ได้คนละถ้วยไปมุมไผมุมมันพี่น้อง
แซ่บ
พี่น้อง ขาไก่
พี่ชานแซ่บค่ะ
เส้นหมี่เหลืองเลยพี่น้อง นุ่มดีดี น้ำเข้มข้น
เจเตอร์ก็ชอบกินกับข้าว อยากไปตอนบ่าย
ยังก็ลอง
มาแคบหมู ไปทำไร
ทำมันได้ไปวะ
ได้อะ ได้ มาทาน
มันก็แคบหมูเลยเหรอ นี่ฮอดแคบหมูพี่น้อง <laughs> สารพัดสารเพ จิ้มกับกะปิพี่น้องกินกับเด้อ แซ่บ พริกจิ้มกับกะปิ แคบหมู เฮ็ดอีก 2 มื้อก็ได้ปิดวากล้องแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์มาเก็บของ หยุดอีกเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย กินกับพริกกับกะปิพี่น้อง ครับ นะครับ ตอนไก่เบ้อเร่อเลย จิ้มตาพี่น้องนะ
ดีดู
ครับหมูพี่น้อง นั่งกินอยู่ในครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
À table, tout le monde à table.
เบิดแอ่งแสงพี่น้องเอ้ย ครับ ถ้วยงี้เหลือ เบิดแอ่งแห้ง <laughs> ครับ เก็บกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านอาหารนะครับเนาะ ที่ทำงาน PEC เฮ็ดนี่แหละครับเนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง PEC นำไปเลยครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย และคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับเด้อ บ๊ายบาย